คำว่า
กล่าวบท ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริยอาจาริยะ
อาจาริยะ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
ปริสุทธิสัพพะ คุณัง
ปริสุทธิสัพพะคุณัง
สมารัตถกถานัง
สมารัฐกถานัง
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
ขมัทเมพันเต
คมัคคเมพันเต
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อาจาริยะ
อาจาริยะ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
ปริสุทธิสัพพคุณัง
ปริสุทธิสัพพะคุณัง
สมารัตถ
สมารัฐ
กถานัง
กถานัง
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
ขมัทเมพันเต
กมัคคเมพันเต
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อาจาริยะ
อาจาริยะ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
ปริสุทธิสัพพะ
ปริสุทธิสัพพะคุณัง
สัพพคุณัง สมารัตถกถานัง
สมารัฐกถานัง
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
ขมัทเมพันเต
ทามะทเมพันเต สาธุสาธุสาธุ
กรรมอกุศลอันใด
กรรมกุศลอันใด
ที่กระผม
ที่กระผม
นายวัชรพงศ์
นายวัชรพงษ์เที่ยงฤทธิ์
ได้กระทำการประมาท
ได้กระทำการประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อครูบาอาจารย์
ต่อครูบาอาจารย์
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ด้วยกายวาจาใจนี้
ด้วยกายวาจาใจนี้
กระผม
กระผม นายวัชรพงษ์เที่ยงฤทธิ์
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ต่อครูบาอาจารย์
ขอครูบาอาจารย์
ขอพระ พระอาจารย์
ขอพระอาจารย์
โปรดเมตตาอนุเคราะห์
โปรดเมตตาอนุเคราะห์
ยกโทษโทสา
ยกโทษโทสา
นี้ด้วยเถิด
นี่ด้วยเทอญ สาธุสาธุ
กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอโหสิอโหสิอโหสิ
สาธุ
สัทธาวาจาเทวะสังฆังสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอาราธนาพระพุทธรักษาพระธรรมจานาพระสงฆ์ให้ใจพระพรหมพรให้เทพยุกรนสวัสดีมีชัยสุขังสุขละสุชานังสุขังสุขละสุชานังสุขังสุขละสุชานังปุจจังปุจเนยานังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพปิตามาตานุภาเวนะสัพพครูบาอาจาริยานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ